ทุกอย่างก็เริ่มจากการที่เราพัฒนาตัวเอง ที่วัดนะ ที่สุพรรณบุรีนี่อาตมาภาพได้บวชเป็นภาคเป็นเณรภาคฤดูร้อน นะจะมีบท นะคำคมอยู่บทหนึ่งนะอยู่ตรงบันได อยู่มาเป็น หลายสิบปีนะ จนตัวหนังสือนี่หลุดแล้ว ซึ่งหลวงพ่ออาตมาภาพ ย้ำ ย้ำนักย้ำหนาว่า ให้รู้จัก ฝึกตนให้มีวินัย ฝึกใจให้มีวัฒนธรรม มีวินัย ก็อย่างที่ อาตมาภาพได้ยกเรื่องการขับรถ ถ้าเราไม่มีวินัยเนี่ยขับ รถ โฉบไปโฉบมาเนี่ย หรือว่าใช้ความเร็ว เกินเนี่ย นะก็เวลาเกิดเหตุเกิดอะไรเนี่ย เราก็เป็น คนผิด ต่อไม่ต่อให้นะเราไม่ได้ไปชนใคร ไปชนเสาไฟฟ้าหักขึ้นมา เขาเก็บตังเรานะ นะรถก็พัง ค่าเสาไฟก็ต้องจ่าย และเสาไฟต้นหนึ่งนี่ ไม่ใช่ถูกๆนะ หลายหมื่นนะ เสาไฟเล็กๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามีวินัยเนี่ยในตัวเองเนี่ย เริ่มต้นที่ตัวเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามฝึกฝน นะฝึกตนให้มีวินัย ในในทุกๆเรื่อง นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ในกิจการงานของเราก็ดี นะเราต้องมีความรับผิดชอบใน หน้าที่ของตัวเองนะเป็น นะเป็นพ่อเป็นแม่ ก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้ลูก เห็น เป็น ปู่เป็นย่า นะก็ต้องมีความเมตตา นะ ในลูก ตัวเองก็ดีในหลานก็ดี ซึ่งมันมี คำที่เขาพูดกันมาว่า คนเฒ่าคนแก่เนี่ยรักหลานมากกว่าลูกตัวเอง บอกว่า ใช้คำว่า อะไรดอกดอกไม้ หอมกว่าผลไม้ก็คือหมายความว่ารักหลานมากกว่าลูก นะอันนี้จริงเปล่าไม่รู้นะ นะแล้วเนี่ย ก็จะตามใจหลานตามใจหลาน เวลาไป อาตมาภาพก็จำได้เวลาไปบ้าน ปู่บ้านย่า โดยเฉพาะในโยมยาย นะ เจอลูกตัวเองหรือว่าเจอแม่เนี่ยไม่ค่อยอะไรนะแต่ถ้าเจอหลานเมื่อไหร่นะ ไม่ว่าจะ เป็น นะผลไม้ นะเสื้อผ้า หรือว่าของอะไรต่างๆนี่ หามาให้นะหามาให้หมดแต่ว่า กับลูกตัวเองเนี่ยไม่ค่อย พอเป็นหลานนี่เดินผ่านไม่ได้เลย อันนี้ก็ เมื่อเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องมี ความเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา ใช้ให้ถูกใช้ให้เหมาะ เป็น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ให้เรา รับผิดชอบในหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด ทำให้ดีไว้ก่อน เรื่องอื่นค่อยว่า กัน อย่างที่นะอาตมาภาพเนี่ยได้มาพูด ไว้นะว่า จบนะให้มันจบที่เรา นะมันจะเบาที่สุด นะ เริ่มก็เริ่มที่เรานี่แหละจบก็จบที่เรา ไม่ต้องพยายามให้คนอื่นเป็นอย่างนั้น นะ ให้คนนี้เป็นอย่างนั้น นะ ศัพท์สมัยนี้นะวัยรุ่น วัยรุ่นนี่ชอบ ชอบเอามาพูดว่า ไม่มีใครรู้เรื่องราวของเองดีเท่าป้าข้างบ้านอีกแล้ว นะ อย่า กำยงก็ระวังเด็กสมัยนี้ แล้วก็ในกรณีนี้อาตมาภาพไม่เคย เคยเจอมาแล้วนะโยม แต่รู้จักกัน แกก็ไปเรียนทุกวันทุกวัน แต่แกไม่เคยบอกว่าแกเรียนอะไร ป้าข้างบ้านก็เอา เนี่ยลูกฉันนี่ จบปริญญาตรีแล้วนะ เห็นหนุ่มไปเรียนทั้งวันเนี่ยไม่เห็นจะจบสักที ผ่านไปอีกสักพักลูก ฉันเนี่ย แต่งงานแล้วนะ ได้แฟนดี อย่างนู้นอย่างนี้ จนวันหนึ่ง กลับมา ก็บอกถามว่าเป็นไงบ้างดูเนี่ยลูกป้าเนี่ยเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ได้ดิบได้ดี นะ แกก็มาบอกว่าอ๋อหนูเพิ่งจบปริญญาเอกค่ะ นะเพิ่งจบปริญญาเอก นะกำลังจะบรรจุเนี่ยเป็นอาจารย์มชเนี่ย นะไม่เคยพูดอะไรเลย จนเรียนจบจนจะได้งานทำนะ ป้าข้างบ้านก็พูดอย่างเงี้ย นะว่า ไม่ได้ แต่พินิจพิจารณาถึงตัวเอง นะดูเฝ้าดูพฤติกรรมนะเห็นไปเรียนตั้งหลายปีไม่เห็นหนูจบสักที เออ ว่าลูกป้านี่จบปริญญาตรีแล้ว แต่งงานแล้ว นะอันนี้ก็เป็น เหตุนะ ถ้าเรารู้จักรักตัวเองเนี่ยใช้นะความรักในตัวเองให้ถูกต้อง นะไม่ใช่ว่านะใช้นะไปในทางเห็นแก่ตัว นะเมื่อรักตัวเองได้อย่างถูกต้อง นะเราก็จะรัก คนอื่น นะได้อย่าง นะดี นะเรียกได้ว่า นะความรัก นะเมื่อเรามีให้กับตัวเองนี่ เวลาเราแผ่ขยายความรักนี้ไปให้กับคนอื่น นะเหมือนต้นไม้ที่นะ ออกกิ่งก้านสาขาไปเรื่อยก็จะให้ความสงบร่มเย็น นะทั้งแก่เราด้วยนะทั้งแก่ สังคมแก่ประเทศชาติ ก็ล้วนเริ่มนะจากตัวเราเองทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นแล้วนะทั้งหมดทั้งมวล นะที่อาตมาภาพนะได้ นะพูดนะได้ นะอธิบายในธรรมะ นะในหัวข้อ นะไม่มีความรักใดเสมอ ด้วยความรักในตัวเราเอง นะ อันนี้ก็ญาติโยมก็ต้องไปพินิจ นะพิจารณาด้วยตัวเองว่า เป็น เป็นจริงอย่างที่ พุทธศาสนสุภาษิต ได้บอกเอาไว้หรือเปล่า แล้วพอถึงเวลาขึ้นมาจริงๆแล้ว เราก็จะรักตัวเอง หากว่า อยู่ๆเรา รู้สึกว่า เราจะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว สิ่งที่เราจะนึกถึงเป็นอันดับแรก ก็คงเป็น ตัวของเรา ก่อนที่จะไปห่วงคนอื่น อันนี้ก็ ฝากเป็นข้อคิดคติเตือนใจ ในในวัน นี้นะที่เราท่านทุกคนได้มา ร่วมกันทำความดี ก็ในลำดับต่อไป ก็ให้ ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ เจริญจิตภาวนา และมารู้ มารู้ที่ตัวเอง นะด้วย นะอิริยาบถนั่ง วิธีการที่ง่าย และ ใครๆก็ทำได้นะไม่ต้องใช้ อุปกรณ์ใดๆ นะไม่ต้องใช้สื่อ นะไม่ต้องใช้ เครื่องมือไม่ต้องใช้ทรัพย์สินใดๆ นะก็คือ ลมหายใจ ของพวกเราทุกคนทุกท่าน ไม่ว่าจะด้วย บริกรรมภาวนาพุทโธ หรือว่า ท้องหนอยุบหนออะไรก็ตาม ให้เรามาย้อนย้อน ทั้งความรู้สึก ตาหูจมูก ลิ้นกายใจทั้งหมด เอามาอยู่ที่ตัวเรา ดูแค่ลมหายใจเข้าหายใจออก บางคนลมหายใจยาวก็รู้ว่าหายใจยาวบางคนหายใจ สั้นก็รู้ว่าลมหายใจสั้น รู้พิจารณาไป ให้ญาติโยมได้อยู่กับตัวเองนะลองพิจารณา ถึง คำที่ อาตมาภาพได้มาพูดในวันนี้ ลองพินิจพิจารณาลองหา สรุป หาข้อสรุปด้วยตัวของคุณโยมเอง